สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะคะ แต่วันนี้จะเป็นการคุยกันแบบสบายๆ ไขข้อข้องใจหลายคนที่อยากจะรู้หรือตอบคำถามหลายๆคนที่มีคำถามแต่ไม่กล้าถามเป็นส่วนตัวนะคะ อันที่จริงดิฉันเป็นคนที่เปิดเผย ถ้าใครอยากจะรู้อะไรถามได้นะคะ ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามที่เป็นประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ที่เป็นคำถามที่ดีนะคะ ยกเว้นคำถามที่อยากรู้อยากเห็นอันนั้นก็ไปอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่าจะตอบหรือไม่นะคะ ฉะนั้นวันนี้จะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องสบายๆว่า ทำไมอาจารย์จำปาอยู่ได้มาจนถึงขนาดนี้ นะคะ อาจจะมีคำถามมากมาย อยากจะรู้ สาเหตุเหตุผลเพราะอะไรนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานก่อนนะ ขอพระเจ้าทรงนำในสิ่งที่จะพูดคุยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเจิมทรงนำทุกถ้อยคำที่จะเป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์ และเป็นการเสริมสร้างหนุนน้ำใจ เป็นข้อคิดที่ดีซึ่งกันและกัน จึงขอพระองค์ทรงนำทั้งข้าพระองค์ที่เป็นผู้พูดและผู้ฟังคลิปนี้ ขอมอบไว้ในการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็ก่อนสิ่งอื่นใดอยากจะ ดูพระคำของพระเจ้าสักสองตอนที่สอนเกี่ยวกับชีวิต โสดนะคะ สิ่งแรกเลยอยากจะดูคำสอนของพระเยซูคริสต์ในพระวจนะของพระองค์ในมัทธิวบทที่สิบเก้า นะคะ มัทธิวบทที่สิบเก้าข้อสิบเอ็ด สิบสองเมื่อสาวกของพระองค์มาถามเกี่ยวกับการแต่งงานการหย่าร้าง ฉะนั้นพระเยซูก็ตอบคำถามของเขา เมื่อพระเยซูตอบคำถามของเขาเกี่ยวกับการแต่งงานแล้ว นั้นเขาก็รู้สึกว่าโอ้ ใครจะปฏิบัติได้นะคะ แต่พระเยซูก็ตอบพวกเขาว่าในข้อสิบถึงข้อสิบสองว่า พวกสาวกทูลพระองค์ว่าถ้าลักษณะสามีภรรยาเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นสามีภรรยากันเลยก็ดีกว่า พระองค์ทรงตอบเขาว่าไม่ใช่ทุกคนจะรับประพฤติตามข้อนี้ได้ เว้นแต่ผู้ที่ทรงให้ประพฤติได้ ด้วยว่าผู้ที่เป็นขันธีตั้งแต่กำเนิดก็มี ผู้ที่มนุษย์กระทำให้เป็นขันธีก็มี ผู้ที่กระทำตัวเองให้เป็นขันธี เพราะเห็นแก่แผ่นดินสวรรค์ก็มี ใครถือได้ก็ถือเอาเถิด ชีวิตการเป็นโสดนั้น ก็ ไม่ได้ถือว่า เป็นสิ่งที่ ผิดหรือเป็นสิ่งที่บังคับหรือชีวิตที่แต่งงานก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมีข้อบังคับ และในหนึ่งโครินธ์นะตามคำสอนของอาจารย์เปาโล ในหนึ่งโครินธ์ บทที่เจ็ดข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ได้กล่าวไว้ว่าเรื่องคนโสดนั้นข้าพเจ้าไม่ได้รับพระบัญชาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ข้าพเจ้าก็ขอออกความเห็นในฐานะที่เป็นผู้ได้รับพระกรุณาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เป็นผู้ที่ไว้ใจได้ เพราะเหตุความยากลำบากที่จะมาถึงอยู่ในเวลานี้ข้าพเจ้าเห็นว่าทุกคนควรจะอยู่อย่างที่เขาเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ท่านมีภรรยาแล้วหรือก็อย่าหาช่องทางที่จะทิ้งภรรยาเลยท่านเป็นคนตัวเปล่าหรืออย่าหาภรรยาเลยถ้าท่านจะแต่งงานก็ไม่มีความผิดและถ้าหญิงสาวพรหมจารีจะแต่งงานก็ไม่มีความผิดแต่คนที่แต่งงานนั้นคงจะต้องยุ่งยากลำบากใจแต่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะให้ท่านพ้นจากความยุ่งยากนั้น นี่เป็น ถ้อยคำของอาจารย์เปาโลนะคะที่สอนเกี่ยวกับการเป็นโสด นะชีวิตดิฉันที่อยู่มาจนถึงเดี๋ยวนี้ ก็มีคำถามมากมายที่คนถามนะคะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆที่ ช่วงอายุยี่สิบกว่าถึงสามสิบเนี่ย ก็จะมีคำถาม ว่า เวลาไปงานแต่งของเพื่อน รุ่นเดียวกันรุ่นน้องก็จะมีคำถามว่า เมื่อไหร่เป็นคิวของเธอและเมื่อไหร่จะแต่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะ ก็ก็ได้แต่ตอบไปว่ายังไม่เจอหรือยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็จะพบอยู่ประจำ และก็ การเป็นโสดการที่ไม่แต่งงานเร็วในเวลานั้น ก็จะเป็นรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเหมือนทุกวันนี้ รู้สึกเป็นเรื่องที่แปลก เพราะถึงวัยแล้วใครๆเขาก็แต่งกัน นะ เหมือนกับว่าชีวิตแต่งงานเป็นชีวิตของมนุษย์ที่ทุกคนจะต้องปฏิบัตินะคะฉะนั้นใครอยู่ไม่แต่งสักทีก็รู้สึกเป็นเรื่องแปลกและก็ประหลาดคนก็จะมองดูประหลาดประหลาด บางคนก็หวังดีนะคะก็พยายามที่จะหาให้นำมาเสนอจริงๆแล้วก็ดิฉันก็ รู้สึกขอบคุณเขาที่เขาเป็นห่วงและหวังดีแต่เนื่องจากว่าการใช้ชีวิตคู่ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นบุคคลที่เราจะเลือกมาใช้ชีวิตกับเขาไปจนตายจากกันนั้น มันเป็นสิ่งที่เรา ก็ถามว่าเลือกไหม เลือกค่ะ เลือกมากด้วย แล้วก็คิดมากด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราซื้อของอะไรราคาแพงๆ เราก็ยังเลือกแล้วก็เปรียบเทียบราคา ประเมินราคา แล้วก็ดูว่าประโยชน์ของมันสูงสุด หรือคุณหรือโทษก็ต้องศึกษาอย่างละเอียดนะคะ ฉะนั้นอันนั้นเป็นลักษณะนิสัยของดิฉันนะคะ ก็ เมื่ออยู่มาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าจะมีคำถามมากมาย บางคนก็อาจจะ พูดในทำนองว่า พวกที่อยู่เป็นโสดน่ะ ที่ไม่แต่งงานน่ะ เขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตอบได้นะคะ ปกติค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่ใช่มนุษย์ประหลาดที่เกิดมาไม่ครบนะคะ มีทุกอย่างครบนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะคิดไปต่างๆนานาว่า พวกที่อยู่เป็นโสดเนี่ย เขาอาจจะผิดหวังในความรักคงจะเข็ดแล้วมั้ง คงไม่กล้าที่จะแต่งงาน สำหรับดิฉันไม่ใช่ค่ะ เรื่องของความรักมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องที่ดี โดย โดยเฉพาะเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่อยู่ในความรักมันเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมนะคะ ไม่เข็ดค่ะ เรื่องความรักไม่เข็ด เพราะว่าในทุกๆความสัมพันธ์มีความรัก นะคะ มีความรักก็มีความเจ็บปวด มีความเสียใจเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นก็สำหรับดิฉันเองไม่ได้เข็ดนะคะ และไม่ได้กลัวในการที่จะเดินก้าวเข้าไปสู่ชีวิตคู่นะคะ และบางคนก็อาจจะมองว่า พวกนี้เป็นพวกเกิดมาอาภัพนะ คือพูดง่ายๆอาภัพรัก อาภัพคู่ ก็ไม่จริงอีกละค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่เป็นสาวมาก็มีคนเข้ามาจีบอยู่เสมอๆนะคะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากจนไม่มีใครมองนี่ค่ะ จริงไหมคะ ฉะนั้นก็มีเพื่อนค่ะ มีเพื่อนคบหานะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครเลย หรือว่าไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักก็มีนะคะ มีมาเรื่อยๆในชีวิตความเป็นโสด แต่ค่อนข้างจะเลือกว่าไม่ใช่ว่าใครเข้ามาก็ คบหมดไม่ใช่ ถ้าถูกใจหรือพอจะโอเคก็จะคบหา แต่ถ้าไม่ก็จะปฏิเสธไปเลยนะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็การใช้ชีวิตมาจนถึงบัดนี้เราก็ต้องมีจุดยืนอยู่กับความจริงนะคะ ไม่ใช่อยู่กับความฝัน ชีวิตคู่มันไม่เหมือนนิยายน้ำเน่า นะนิยายน้ำเน่าบางทีก็ ไม่ได้จบลงด้วยดีเสมอไปนะคะฉะนั้นก็ เราต้องอยู่กับความจริงและเข้าใจความจริงและเราไม่ปล่อยให้กระแสสังคมหรือคนรอบข้างกดดันเรานะคะที่จะผลักไสที่จะให้เราต้องรีบ ที่จะแต่งงานหรือรีบที่จะมีคู่สำหรับดิฉันเองไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่เป็นโสดใช้ชีวิตแบบ สบายๆมาตลอดก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองและไม่เคยประกาศตัวนะก่อนหน้านี้ตั้งแต่อ้าวตั้งแต่ เป็นสาวมาจนถึงอายุห้าสิบไม่เคยประกาศตัวว่าฉันจะอยู่เป็นโสด มีแต่คนยัดเยียดคำพูดนี้ให้ว่าดิฉัน อยู่เป็นโสดหรือว่าเป็นโสดเพื่อพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะตั้งให้ว่าไม่ได้ออกจากปากดิฉันเองนะแต่ออกจากปากคนอื่น และก็อีกอย่างหนึ่งการที่เรามีชีวิตอยู่โดดเดี่ยวมาจนถึงขนาดนี้บางทีก็จะมี คำพูดที่ไม่ดีโยนเข้ามาในชีวิตเราอยู่เสมอ หรือเป็นคำพูดที่กดดันทำให้เรารู้สึกกลัวเช่นผู้ใหญ่ที่เขาหวังดีเขาก็บอกว่าทำไมไม่แต่งงานนะคะถ้าไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะไม่มีใครเลี้ยงดูเพราะไม่มีลูกไม่มีหลาน แต่ดิฉันก็ยืนหยัดคุยกับพูดกับเขาว่า พระเจ้าจะเลี้ยงดูดิฉันเองเพราะว่าดิฉันรับใช้พระเจ้านะคะบางคนก็บอกระวังเธออยู่เป็นโสดเนี่ยคนโสดเนี่ยอยู่นานๆนะจะเป็นกลายเป็นพวกที่อารมณ์วิปริตขี้หงุดหงิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เราไม่ได้มีชีวิตที่ถูกกำหนดกฎเกณฑ์จากคนในโลก เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ ภายใต้กฎของโลกนี้เอเมน เราอยู่ภายใต้กฎของพระคริสต์ สิ่งที่มนุษย์พูดสิ่งที่สังคมกำหนดวัฒนธรรมประเพณีค่านิยมอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะบอกจะพูดกับเรา เราไม่รับเพราะเราเป็นบุคคลที่เหนือธรรมชาติไม่ใช่ตามธรรมชาติไม่ใช่ตามคนในโลกนี้ นะคะเราไม่ได้เป็นคนของโลกนี้แล้วเราเป็นคนของพระเจ้า ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดอยู่บน ถ้อยคำของพระเจ้า เราจะไม่ยอมให้คำพูดหรือความคิดของคนในโลกนี้มากดดันเรา ว่าระวังนะ ถ้าเราอยู่ไปไม่แต่งงานชีวิตจะเป็นอย่างง้นอย่างนี้ไม่เป็นฝั่งเป็นฝาไม่มั่นคง อะไรเป็นต้นนะคะจริงๆแล้วชีวิตในโลกนี้ไม่มีอะไรรับประกันเราได้ว่าเราจะมั่นคงการแต่งงานก็ไม่ได้รับประกันว่าเราจะมั่นคงและก็ปลอดภัยแต่การมีพระเจ้าต่างหาก ที่รับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรามั่นคงเราปลอดภัย นะคะ ฉะนั้นก็จริงๆก็อยากจะพูดตรงๆว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆมาตลอดก็มีเพื่อนเข้ามาคบหาตลอดนะคะ ตามที่พูดไปแล้วไม่ได้ประกาศตัวว่าฉันจะอยู่เป็นโสด แต่ว่า ก็มีสเปคนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าใครก็ได้ บอกกับตัวเองเสมอว่าถ้าไม่เจอคนที่ใช่และถูกใจและสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้แล้วก็ ขออยู่คนเดียวดีกว่า นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ ตอนเป็นวัยรุ่นก็เคยคุยกับเพื่อนนะบอกว่า ถ้าฉันแต่งงานฉันคง ไม่อยากมีลูก เพราะว่าเป็นคนที่กลัวความเจ็บปวดนะคะ กลัวมากๆ เพราะว่าเห็นคน ที่คลอดลูกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเขาต้องเจ็บปวดขนาดไหนดิฉันเป็นคนที่กลัวความเจ็บปวด แล้วบอกว่าถ้าแต่งงานนะคง ไม่อยากมีลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าหลายครั้งเกี่ยวกับสันติสุขที่พระเจ้าให้มาในจิตใจ โดยเฉพาะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งตอนนั้นอายุประมาณ สามสิบ อธิษฐานกับพระเจ้า และพระเจ้าเข้ามาสัมผัส มันเกิดสันติสุขจนมีความรู้สึกฝ่ายร่างกายเลยนะคะ ว่าหัวใจมันพองโต มันมีความสุขพองโตจนแบบคับอกเลยอะ จนรู้สึกแน่นแน่นแน่นอกเลยล่ะ แล้วบอกอุ้ย ก็โพล่งคำพูดออกมาว่าพระเจ้าถ้าพระองค์ทรงให้สันติสุขกับลูกได้มากขนาดนี้ ลูกไม่แต่งงานก็ได้ สงสัยพระเจ้าจะยึดคำพูดตามนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตอนเรียนพระคัมภีร์อยู่ก็เห็นรุ่นพี่หลายคนที่พอจบพระคริสตธรรมเขาก็แต่งงาน พอจบพระคริสตธรรมเขาก็แต่งงาน แล้วในสมัยนั้นการเป็นผู้หญิงก็คือเมื่อเราจบพระคริสตธรรมเราแต่งงานเราก็เป็นผู้ติดตามสามี ส่วนตัวดิฉันเองก็บอกกับตัวเองว่าดิฉันจะไม่รีบแต่งงาน ก็อยากจะรับใช้พระเจ้าตอนเป็นโสดจนเบื่อก่อนแล้วค่อยแต่งงาน ก็ตอนนี้มันก็ยังไม่เบื่อนะคะ ที่รับใช้พระเจ้าเป็นโสด <laughs> ก็เลยยังไม่แต่งนะคะ อันนั้นเป็นเป็นคำพูดที่พูดกับตัวเองเสมอเสมอนะคะ ก็เรารู้จักตัวเราเองนะคะ และเรามีจุดยืนที่ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือตลอดเวลาพอดำเนินชีวิตมาถึง อายุประมาณ ห้าสิบ หลายคนอาจจะคิดว่าตอนนี้ดิฉันเพิ่งจะห้าสิบหรือเปล่าเปล่าค่ะ นะคะ ก็บอกก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็หกสิบห้าแล้วนะคะ พอมาตอนถึงอายุห้าสิบก็เริ่มจะมั่นใจว่า ดิฉันคงจะอยู่เป็นโสดและรับใช้พระเจ้าแบบนี้ดีกว่า และค่อนข้างจะมั่นใจว่าพระเจ้าให้อยู่แบบนี้ ก็เริ่มที่จะปิด ปิดตัวเอง หมายความว่า ปิดที่จะไม่ไม่เปิดความสัมพันธ์กับเพศตรงกันข้ามในด้านชู้สาวอีกต่อไปนะคะ ก็ปิดยกเว้นก็ยัง มีเพื่อนนะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่เพื่อนสนิทอะไรนะคะ ฉะนั้นก็ก็ไม่ก็ปิด ปิดประตูพูดง่ายๆปิดประตูใจแล้วก็ล็อกไปเลยตั้งแต่อายุประมาณห้าสิบนะคะ ฉะนั้นก็ส่วนตัวดิฉันเองการใช้ชีวิต โสดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแปลกหรือประหลาด บางคนอาจจะดูเหมือนว่าโอ้โห เป็นคนที่น่าสงสารอาภัพ ขายไม่ออก ดิฉันไม่ได้คิดแบบนั้น ดิฉันเป็นคนที่มีคุณค่าในสายพระเนตรพระเจ้ามากกว่า ประเมินไม่ได้ในการที่จะพูดคำคำนั้นนะคะ เรามีคุณค่าในสายพระเนตรพระเจ้าชีวิตแต่งงานไม่ใช่เป็นชีวิตที่ขายออกหรือขายไม่ออก เพราะเราไม่ได้ขายตัวเราเอง นะคะ ข้อขอบคุณพระเจ้าที่ตลอดเวลาที่ดำเนินชีวิตกับพระองค์ พระองค์ก็ทรงหนุนใจในพระวจนะของพระองค์นะคะ ซึ่งดิฉันจะอ่าน ดิฉันยึดไว้ตลอดในพระวจนะของพระเจ้าสองตอนนี้นะคะ ยึดไว้มั่นเลย แล้วอยากจะหนุนใจสำหรับหลายคนที่ใช้ชีวิตโสด อาจจะ โสดไม่ได้โสดแต่แต่ต้นหรืออาจจะโสดมาช่วงหลังๆ ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบหก ข้อที่สาม ข้อที่สี่ กล่าวไว้ว่า โอวงวานยาโคบเอ๋ยจงฟังเรา คือคนที่เหลืออยู่ในวงวานของอิสราเอล ผู้ซึ่งเราอุ้มมาตั้งแต่กำเนิด ชูมาตั้งแต่ในครรภ์จนกระทั่งเจ้าแก่ เราก็คือพระองค์นั้น เราจะอุ้มเจ้าจนถึงผมหงอก เราได้สร้างเจ้า เราจะชูเจ้า เราจะอุ้ม และเราจะช่วยให้รอด เป็นคำสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับดิฉันนะคะ พ่อแม่ในโลกนี้อุ้มเรา ประมาณขวบกว่าเท่านั้น หลังจากนั้นเขาไม่อุ้ม เพราะเราเดินได้แล้วเขาบอกมีขาเดินได้แล้ว เดินเอง ไม่อุ้มแล้ว แต่พระสัญญาของพระเจ้าตอนนี้สัญญากับเราว่า จะอุ้มเราจนถึงผมหงอก ฮาเลลูยา นี่เป็นคำสัญญาที่ดิฉันยึดไว้ตลอด แล้วก็อิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ ข้อสี่ถึงข้อหก นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเจ้าจะไม่ต้องอับอาย อย่าอดสูเลย เพราะเจ้าจะไม่ต้องละอาย เพราะเจ้าจะลืมความอายในวัยสาวของเจ้า และเจ้าจะไม่จำที่เขาติความเป็นม่ายของเจ้าอีก เพราะผู้สร้างเจ้าเป็นสามีของเจ้า พระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาจอมโยธา และองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเป็นผู้ไถ่ของเจ้า เขาเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าของสากลโลก เพราะพระเจ้าได้ทรงเรียกเจ้าดัง ภรรยาผู้ถูกทิ้งและ โทมนัสในใจ เหมือนภรรยาสาวเมื่อนางถูกทิ้ง พระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้เราได้ทะละทิ้งอาพระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้นะคะ ฉะนั้นพระเจ้าเรียก ดัง ภรรยาที่ถูกทิ้ง นะคะ และในพระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งที่ดิฉันยึดไว้ก็คือที่พระเจ้าสัญญาว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและทรงเป็นสามีของเรา นะคะ ก็ยึดพระสัญญาของพระเจ้าตลอดว่าพระเจ้าทรงเป็นสามีของ เรา คำว่าสามีในที่นี้คือบทบาทของสามีก็คือเป็นผู้ปกป้องปกป้องเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เราจำเป็นทุกอย่าง ทั้ง ความสุขนะทั้งสิ่งของในโลกนี้ที่เราจำเป็นนะ พระเจ้าเป็นสามีที่ยอดเยี่ยมเป็นพระผู้นำเป็นที่ปรึกษา พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งได้ มีอีกมากมายที่พระองค์ทรงให้ที่สามีในโลกนี้ให้ไม่ได้แต่พระองค์ก็ทรงให้ได้ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตที่จะติดสนิทอยู่กับพระองค์อย่างแท้จริง ฉะนั้นก็นี่คือ อา ชีวิตของดิฉันส่วนหนึ่ง ในการใช้ชีวิตกับพระเจ้าในการเป็นโสดนะคะตั้งแต่ วัยรุ่นเมื่อถวายตัวรับใช้พระเจ้ามาจนถึงอายุสิบ อายุสิบแปดจนถึงบัดนี้อายุหกสิบห้าย่างเข้าหกสิบหกแล้วก็ เห็นถึงพระคุณของพระเจ้ามากมายในการดำเนินชีวิต และก็บอกไว้ในที่นี้ด้วยนะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเคยแต่งงานมาหรือเปล่า <laughs> ไม่เคยนะคะหลายคนคิดไป แต่ถ้า รู้จักดิฉันดีถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทหรือเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักดิฉันตั้งแต่ วัยรุ่นมาตั้งแต่ถวายตัวรับใช้พระเจ้ามาก็จะรู้ดีว่าดิฉันไม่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 เคยแต่งงานและก็ไม่ได้เดินเข้าไปในประสบการณ์นี้เขาใช้ชีวิตในการเป็นโสดนี้รับใช้พระเจ้าปรนนิบัติพระองค์มาตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับจุดยืนทัศนคติและก็ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตโสดมาจนถึงเดี๋ยวนี้และก็คราวหน้าดิฉันจะมีโอกาสที่จะแบ่งปันว่า เราจะใช้ชีวิตโสดอย่างไรให้มีความสุข มีความสุขกับชีวิตโสดได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรหวังว่า ทุกคนจะได้รับ คติ คำหนุนน้ำใจแล้วก็ จากประสบการณ์ของดิฉันบ้างนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ